ชุดย้ำหางปลาแบบทองเหลือง ในชุดก็จะมีครีมย้ำนะครับ แล้วก็ชุดหางปลา ซึ่งการเข้าหางปลาแบบทองเหลืองก็เข้าไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็ปอกสายครับ แล้วก็ ปอกสายนี่ประมาณสัก ไม่ถึงเซนนะครับ สักครึ่งเซนก็พอครับ แล้วก็ ใช้ปลาย ครีมย้ำบีบ ให้ล็อกสายก่อนครับ บีบไม่ให้สายขยับ ตัวนี้ก็ จะเข้ายากหน่อยนะครับ แต่รับรองว่าถ้าได้ย้ำแล้วไม่มีการหลุดแน่นอนครับ พอเรา หักให้สายมันล็อกกันแล้วครับ แล้วเราก็เอามาเข้าสายเลยครับ ดูให้ตรงเบอร์ แล้วเราก็ย้ำเข้าไปเลยครับ ตัวนี้รับรองไม่มีการหลุดแน่นอนครับ ในกล่องก็จะมีตัวปอกสายนะครับ แล้วก็มีท่อหด แล้วก็มีตัว ครอบหางปลานะครับ เป็นฉนวนป้องกันไฟนะครับ ชุดนี้หนึ่งร้อยกว่าบาทครับ ท่านเพื่อนสนใจเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ใต้คลิป